BM21 ตรงนี้อยู่ที่ไหน PHL 03 ตั้งอยู่ตรงไหนผมมั่นใจว่ากองทัพเห็นหมดแล้วถ้าเขายิง
รู้หมด
BM21 หล่นหัวชาวบ้านเราอีกเนี่ยเก้าอี้นายกท่าน อาจจะขาหักด้วยซ้ำไปศึกนี้เราไม่ได้แผ่นดินคืน ศึกหน้าท่านเลือกตั้งแพ้ ถ้าเขายิงแบบทหารคือยิงปืนเข้ามาปืนเล็กเข้ามาหาทหารทหารยิงตอบได้ไม่เป็นอะไรแต่ผมถามว่าถ้าเขายิง BM21 หล่นหัวชาวบ้านเราอีกเนี่ย ไม่ใช่ แค่คนไทยตายนะผมกำลังมองว่าเก้าอี้นายกท่าน อาจจะขาหักด้วยซ้ำไปนะครับคือวันนี้เนี่ยรู้แล้วว่าเขาจะทำแล้วทำไมเราไม่ป้องกันตัวให้สมกับเหตุผล
ฉะนั้นถ้าจะให้ความมั่นใจกับกองทัพคือนายกต้องไฟเขียวแบบชัดเจน
ถูกต้องครับ
มีลายลักษณ์อักษร
ถูกต้องครับ
อาจจะต้องระบุเจาะจงถึงกรณีไหนด้วยซ้ำ
ใช่ คือวันนี้เนี่ย ความเคลื่อนไหวทางทหารฝั่งโน้นเราเห็นหมดเรารู้แล้วว่าอะไรของเขาอยู่ที่ไหนนี่คือความมั่นใจของผมเลยครับสามารถระบุพิกัดเลยว่าไอ้ปืน BM21 ตรงนี้อยู่ที่ไหน PHL 03 ตั้งอยู่ตรงไหนผมมั่นใจว่ากองทัพเห็นหมดละ
รู้หมด
เห็นหมดละนะครับพิกัดทุกพิกัดวางไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้าสัญญาณไฟเขียวมันไม่ชัดเจนมันจะเกิดอะไรขึ้นกับการปฏิบัติในพื้นที่ครับ
ถ้า ก็คนไทยตายก่อน คือถ้าบอกว่า เขายิงก่อนแล้วค่อยตอบโต้ต้องมีคนตายครับ เพราะว่าไอ้ปืน BM21 มันกระโดดทิศทางไม่ได้ จะลงบ้านใครก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราโดนมาละที่กันทราลักษณ์ใช่ไหมครับปั๊มน้ำมันไอ้เซเว่นอีเลฟเว่น
แล้ววันนั้น มันจะสะเทือนถึงเก้าอี้ นายกรัฐมนตรีที่ท่านนันทิวัฒน์เตือนเอาไว้
แน่นอนแน่นอนครับเพราะสถานการณ์มันเห็นอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นคราวที่แล้วไม่รู้สถานการณ์นี้แต่คราวนี้รู้สถานการณ์นั้นแล้วเพราะว่าเขาเอากำลังมาวางให้เราเห็น
แต่ในขณะเดียวกันถ้าจะให้ฝ่ายความมั่นคงกองทัพลุยไปเลยโดยที่ยังไม่มีไฟเขียวเข้มชัดเจนเป็นกรณีอีกก็ คนทำงานก็อาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจขนาดนั้นได้
นี่ไงครับคือวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ผมยกตัวอย่างซึ่งอาจจะไกลตัวนิดหนึ่ง รู้แล้วว่ามหาอำนาจประเทศหนึ่งกำลังจะยิง นะครับ ยิงขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ ผมถามว่าจะให้เขายิงก่อน ผู้นำของอีกประเทศหนึ่งที่จะถูกยิงเนี่ยมีเวลาตัดสินใจกี่นาที ในการยิงตอบโต้ นะครับ มีชาติที่ผมคุยด้วยเขาบอกว่ามีเวลาให้ผู้นำประธานาธิบดีได้มีอำนาจตัดสินใจภายใน1ไม่เกิน2
ตัดสินใจ
นาที ผมถามว่าตอนนั้นเนี่ยท่านผู้นำอยู่ที่ไหน นะท่านผู้นำกำลังอยู่ในเหตุการณ์ส่วนตัวไอ้กระเป๋าที่ถือคำไอ้ที่กดปุ่มนิวเคลียร์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับวันนี้เนี่ย ผู้นำทางการเมืองต้องให้ความมั่นใจกับผู้ปฏิบัติงานว่าเต็มที่ครับผมเอาไงเอากันนะครับ ผมไม่ห่วงตำแหน่งทางการเมืองผมแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านศึกนี้เราไม่ได้แผ่นดินคืน ศึกหน้าท่านเลือกตั้งแพ้
ถ้าท่านมองอนาคตทางการเมืองด้วยเนี่ยนะเดี๋ยวผมพักคุณนันทิวัฒน์ครู่เดียว